ดินระเบิดดินระเบิดพวกนี้นะครับ
ครับอันอันพวกนี้เราจะไอ้แคะออกเลยครับพวกนี้เราจะ
ถ้าอยู่ในสภาพปกติมันจะเป็นแบบผึกแข็ง
ดินระเบิดภายในมันจะอยู่มีอยู่แค่นี้
แต่ถ้าเราเอาไปนึ่งแล้วมันจะเหลว
ใช่ครับ
มันจะไหลออกได้
อ๋อไม่ได้กด
เราต้องรู้หลักการทำงานรู้วิธีการมันก่อนครับ คือเราจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับแป้นรับแรงกดตัวนี้มันเลย ครับ เราจะทำอย่างอื่น เนี่ยสมมติว่าเราไปเจอรูปใหม่ๆปุ๊บแบบเนี้ย ตรงนี้เราจะไม่ไปสัมผัสเลย การจับการอะไรเขาก็จะจับด้านนี้ครับทำอะไรทุกอย่างคือทำด้านข้างกับด้านล่างมันเฉยๆครับ อย่างตัวนี้เราก็จะถอดหางปลาตัวนี้ออก แล้วมันก็จะมี booster ของมันนี่ครับก็ไม่ใช่ของจริงหมดนะไอ้พวกนี้
เอา
ห่วยห่วยห่วย
เอาหลอกเรานี่นะ
ตัวนี้ดินระเบิดข้างในจะเป็น C4
เอาของจริงมาให้ดูตกใจเด้อ
C4 จะมีคุณลักษณะคือเหนียวเหนียวๆเหมือนดินน้ำมันปั้นได้
ไม่ใช่กดเลี่ยนมือ
ไปลองกดดูตุ่ม
เวลาเราพิสูจน์ทราบหลักฐานนี่บางที
ไม่
ดินระเบิดที่มันยังหลงเหลืออยู่ระเบิดไม่หมด
ปลอม
แหมถ้าถ้าเหมือนหอยแล้วจะพ้น
เราก็สามารถบอกได้ว่ามันเป็น
ไม่พ้น โอ้ยตอนนั้นเนี่ยเราไอ้รองพุ่มกับ
วัตถุระเบิดตรงนั้นเป็นอะไร อันนี้มันไปข้างหน้าอย่างเดียวใช่ไหม
กันทะลักอ่ะ
นี่นะครับมันก็จะเป็น
ต่อหน้าพี่
คือ
booster ของมันนะครับ
แบบเนี้ย
การวางนะครับ
เอาไว้ถอดแบบนี้ออก
ตกใจหมดอ๋อ
แล้วก็จะกดเข็มแทงชนวนให้มันออกมานะครับ
อ่าดินระเบิดมันจะอยู่ด้านหลัง
ไม่งั้นมันจะไอ
สะเก็ดระเบิดจะอยู่ด้านหน้า
เผื่อบางทีเราไป
อานุภาพมันจะออกไปด้านหน้ามากกว่าแต่ด้านหลังก็มี
เก็บตอนที่จะเก็บไปรวบรวมไปอะไรต่างๆ ไปกดปุ๊บเข็มแทง
อาจก็